บ้านเชียงยืนนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
บ้านเชียง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็
เดี๋ยวมื้อแลงก็เล่นอยู่อันนี้อยู่อัน
เพิ่งลง
สากไข่นี่บ้านอิหยังเกาะคอกช้าง
เพิ่งเต้ยลาเสร็จนะครับ เพิ่งเต้ยลาเสร็จก็เลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จะไปงานต่อที่หนองคายนะครับ ก็
พอได้อยู่ครับ
แวะตลาดเช้า กับพี่เปานะครับ วันนี้ไปกับพี่เปา
ขนมครก
เออแม่ไม้เท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้า
กินไหมพี่เปา
ย่างครับพี่หาอุ้ยพี่อยากกินโจ๊ก
เอาสองไม้พอ เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
ข้าวเหนียวบ่ลูก
กินของ ว่าง
เราจะไปหนองคายต่อนะครับ แต่ว่าหิวข้าวก็เลยแวะ แวะก่อน
คณะใดลูก
สาวน้อยครับแม่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เท่าไหร่ครับ
สามสิบจ้า
เพิ่งเต้ยลาเสร็จครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้มันดังตัวขนาดนี้ ของแม่มีแต่ผู้งามๆเหรอแม่
ครับ แล้วก็
ตอน
อะไรกินครับ
พอสาวมีแบบว่าโมเมนต์ใส่บาตรพระ
อุ้ยพี่เปา
สาธุ
พี่เปา
สวัสดียามเช้าสวัสดีพี่สายกินอ่ะ
พี่เปา เดี๋ยวไปใส่
เอาถ่ายกล้องแล้วเนี่ย
นะโมเมธานเมปริสุทธังสุขีทีกายุโกภวันอภิวาทนสีเลสเนจามุทาปจายโน สัตตารโอธรรมาวันวันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อิหยัง อิหยังตัง
ก็ได้หลวงพ่อ
สองตัวเหรอ
วันนี้ตัวไหนหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าไม่ซื้อเลขพะนะ
รับครับเรียนได้กันรับ ยี่เธอเอาแบงค์แบงค์ซับไปเตะ
พอหลวงพ่อสวดจบหลวงว่าอะไรพี่เปาหลวงพ่องวดนี้ตัวไหนพะนะ
ยังก็
งวดนี้ตัวไหน
วันนี้ตัวใด มาซื้อ
หลวงพ่อก็หลวงพ่อไม่เล่นพะนะ เห็นจังอุ้ยจังจะกินอะไรอ่ะจัง
ผัดแกงผัด
เพื่อทำบุญ ทำบุญเพื่อความปังเพื่อเพื่อยอดวิวเพื่อความปังเพื่อคนดู เหมือนอนิสาเลย
ฉันได้ปลาแล้วหนึ่งก็คือ
เจอกันไปซื้อหมูปิ้งใหม่
ตลาดเงียบเงียบแท้
หลวงหลวงพ่องวดนี้ตัวไหน
ว่าไงก่อน
หลวงพ่องวดนี้ตัวไหนพะนะ
สวัสดีคุณป้าครับเราจำได้บอว่าแมนไผ ถ้าเดาว่าผิดป่าวงเดือนบออันเปลี่ยน user ไหมบ่ครับ
ที่ไหนที่ไหนแก
ลำปาง
ใช่หลวงพ่อไม่บอกเมื่อกี้
หนูมาแต่ไสคือมาสวยแท้
ผู้สาห์ถาม
หมอลำจ้า
สาวน้อยครับ
ฮะ
หมอลำจ้า
แม่นแม่ได้ยินเสียงดนตรีแม่ว่า <laughs> บ้านไหน
ซื้อแล้ว
บ้านไหนดนตรีตึง
บ้านไหนพี่เปา
บ้านเชียงยืน
บ้าน
บ้านเชียงยืน
งาน ประจำปีเพิ่นคนจนล้นวัด
ปะ
จนบ่มีหม้องเบียด
เอาอะไรไหม
ไปเหรอคนหลายเด้อ
ซื้อหมูปิ้งกินดีกว่า ครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศนี่แหละครับ ช่วงเช้าหลังเต้ยลาแล้วก็หาอะไรกินกัน
มึงหน้ากู
หน้ามึงอย่างเริ่มเริ่ม
จะมาทายกูอ่ะอุ้ยอันนี้ยัง
น่ากินไหม
เลิกกินยังเนี่ย
เอียงนะแม่
อันนี้ยังก่อนแม่
อันนี้มกไข่ปลาป่ะแม่
เอาไม่เอา
เอาในเอาหนึ่งถุง
ข้าวสวยไง
จ้าเก้าบาทค่ะ
เอาแหบเอา เอาใส่ถุงถุงนี้เอาใส่ถุงนี้ก็ได้
อันนี้ลาบปลาตองนี่หมกปลาคอ
ไม่เป็น
ไข่ปลาได้แล้วเลย
กินอะไรอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวหนูซื้อหมูปิ้งอีกก่อน ปิ้งกลับมาซื้อหมูปิ้งเหมือนเดิม คุณแม่ เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่
เลี้ยงข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่ เอาไหมกินไหม
เอาข้าวเหนียว
ไม่ไม่ไม่
กินไหม
ห่อละสิบลูก
เอา
เอา สี่ห่อเผื่อไม่อิ่มยี่ดอก
สาม สี่ห่อเหรอเออสี่ห่อ
ห่อเท่าไหร่
ห่อละสิบเอาเบิ่ง
ห่อละสิบ
ปลาบ่สี่ห่อไปเนี่ยเอาสามห่อละ
ก่อน
สามเหรอแม่
สิบน่ะ
พี่จังเวอร์จัง
นี่ละลูกห่อหนึ่ง
เอาอะไรไหมนี่พี่เปา
อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
เอายังไงแม่
สิบบาทครับ
อ๋อบอก เออเอา
เอาไหม
นี่ก็ได้
จะกินเสร็จแล้วไปนั่ง
ไปกินโรงแรม
เฮ้ยตั้งใจ
จะมาไกลอะไรอีกสิบกว่าโล
เออ ชินจัง
เนี่ยกินอยู่นี่ก็ได้นี่ปูสาดกินแถวนี่ก็ได้
เนาะ
นี่ไผว่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่นจ้าเครื่องนั้นบ่ได้เล่นแล้วเพิ่นว่าบ่แม่แล้วถ้าหนูสิจำอยู่
หนูอ่ะขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ
อุ้ยแต่แซ่บไหม
แม่ใหม่เด้อจ้ะ
เอานี้ด้วยขอกินก่อนนะหิวมากเลยขอชิมก่อน
ชิมเลย
มีตับไหมคะ
มีแต่ตับหมูลูก
ไว้
อยากกินตับไก่อ่ะ
ตับไก่ยังไม่สุกกำลังปิ้งอยู่
อืม
อร่อย
เป็นคนย่างตับ
โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ดีกว่าพี่น้อง ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม
ว่าย่างตับไปจักสองไม้แน่น่ะ
ขออนุญาตขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวไงเจอกันที่หน้าครับ
ร้อยหนึ่งพอดีจ้า
ฝากกดติดตามกด subscribe
นะ
ช่อง YouTube ตังค์ สิรวิชญ์ ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะครับ
พี่น้องเลี้ยงปิ้งตับข่อยจักสองไม้แน่
เท่าไหร่แม่
ร้อยหนึ่งจ้า
ครับ
คืนนี้บ่ได้ทิปจักบาทเด้
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ให้หรอ
ใช่
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ ใช่ไหม ถ้าใช่มันก็ต้องไปตรงนู้นนะ
ฉันเอานี่นี่ปิ้งตับร้อนๆเลย
ใช่ไหมมึงว่า ไม่ใช่เนาะ
อะไร
รถนางเข้าศูนย์อยู่
วันนี้เรากินประหยัดนะครับเรากินไม่เกินหนึ่งร้อย
ไม่ได้อะ ขนมครกเหรอ
เพราะเราจะเก็บเงินไปซื้อเลข
หลวงพ่อหลับแล้วนะ
ขนมครกเหรอ
ล่อเล่นแมน
โอเค
เขาบอกมีปลาซื้อปลา
number one ไปดีกว่าบ๊ายบายนะครับ ยังไงฝากอย่าลืมกดตามกด subscribe ช่องตังค์ สิรวิชญ์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
มึงต้องถ่ายอีกกับเพิ่ง ถ่าย